ดูเส้นเขียวๆนะ ไนลอน ผมจะกัดไนลอนเป็นมุมเอียงเป็นเลื้อยพิษ นี่ตัวนี้ยังไม่ได้กัด ตัวนี้กัดแล้ว พ่นสีจะได้เห็นชัดว่าแนวเป็นไง เป็นมุมเอียงเลื้อยนะครับ เป็น spiral 55 ฟัน diameter 55 มิล นี่ฮะ มาแชร์กัน ใช้เครื่องกัด tooling นี่แหละ ใช้หลักการก๊อปปี้ด้านหลังมาทำให้งานพลาดน้อย นี่ครับ มองไม่ค่อยชัดนะ จะเป็นฟัน นะ เมื่อกี้กินซ้ำฟันเดิม มันจะไวและเร็วกว่าเครื่องฮอป นะ ลองดูนะจ๊ะ นี่ดู ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าเนี่ย ซูมเลยนะ